สวัสดีครับผมเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Freedom Blood อีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าเหมือนเดิมนะครับกับไอดีสายฟรีกรอบหมูนะครับผมอ่าวันนี้เราก็จะมา รีวิวนะครับผมอ่า เดี๋ยว จัดทีมก่อนนะ นี่นะครับผมราชาน่านฟ้านะอ่า ก็เรามาดู skill ของราชาน่านฟ้านะครับผม อ่าเป็น passive ของมันนะเมื่อเปิดฉากมอบ damage โบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ฝ่ายตัวเองทั้งหมดติดต่อกันสองรอบนะอ่าถ้าอันนี้เป็นเอ่อ passive ของห้าดาวเหลืองนะครับผมถ้าไม่ห้าดาวเหลืองผมไม่แน่ใจว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าเป็นห้าดาวเหลืองก็จะ เพิ่ม damage โบนัสเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะตรงนี้นะ damage โบนัสมันคืออะไรบ้างนะครับก็คืออ่าสถานะกัดกร่อนแล้วก็กระดูกหักแล้วก็การสะท้อน damage นะครับผมอ่าก็คือเป็น damage โบนัสนะ อ่าแล้วก็อ่า อ่าอะไรนะสนามพลังของทัตสึมากิก็ใช่นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมา test กับด้วงนะเออการสะท้อนของด้วงนะก็คือ damage โบนัสว่าใส่ราชาน่านฟ้ากับไม่ใส่มันสะท้อนแรงขึ้นหรือเปล่านะครับผมอ่าก็จะ รอบแรกเราก็จะ test โดยการยังไม่ใส่ราชาน่านฟ้านะอ่ะใส่เป็นตัวอื่นไปก่อนนะครับผม โอเคมาลองมาตี test กับจารย์เจเหมือนเดิมนะครับ โอเคเราจะมาดูอ่า damage สุดท้ายนะที่สะท้อนกลับไปทั้งทีมของจารย์เจมนะครับว่ามันสะท้อนไปเท่าไหร่นะ โอเคมาก็รับตีนไป จารย์เจมก็เกามาจากวันนี้เจ็ดล้านแปดแสนนะครับสะท้อนไปที่สิบเจ็ดล้านเออล้านเจ็ดแสนนะสะท้อนเป็นล้านเจ็ดแสนโอเคเดี๋ยวมาลองอีกรอบนึงนะ เราจะลองสักสามรอบนะเพื่อหาค่าเฉลี่ยค่ากลางนะครับ เพราะบางทีมันมีคิกับไม่คินะ มาครับผมจารย์เจมตีมา เก้าล้านสามแสนนะครับ สะท้อนไปที่สองล้านหนึ่งแสนเลยนะโอเคเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมทำเลยนะ อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าเก้าล้านหกแสนสะท้อนไปสองล้านสองนะก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าเก้าล้านก็จะประมาณสะท้อนไปสองล้านนะอ่าเดี๋ยวรอบนี้เราจะใส่ราชา น่านฟ้านะครับ อยู่ในอยู่ในอ่า อ่าใส่ราชาน่านฟ้าก็จะเพิ่มอ่า damage โบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะเพิ่มสะท้อนให้ด้วงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูสถานะว่ามันมีเพิ่มขึ้นมาให้เราเห็นหรือเปล่านะ อ่า มีนี่ครับผมเป็นรูปดาบนะ จะบอกว่าเพิ่ม damage โบนัสเพิ่มขึ้นนะครับ โอเคก็อ่าสองเลขสองก็คือสอง turn นะครับ ไปตีไป เรามาดูสะท้อนนะครับ แปดล้านสี่แสน สะท้อนไปสองล้านสี่อืม อ่ะยังไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวรอให้จารย์เจมส์ลองตีเราสักเก้าล้านนะ แล้วรอบแรกที่ไม่มีราชาหน้าฟ้าเราโดนสะท้อนไปสองล้านหนึ่งแสนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะ รอบนี้จะเท่าไหร่นะครับ โอ้โหสิบเอ็ดล้านสะท้อนไปสามล้านสอง <laughs> ทะลุไปเลยครับแรงเกินเดี๋ยวรอสักเก้าล้านนะจานจานตีผมสักเก้าล้านพอ อย่าตีแรงเกิน เหมือนมารีวิวกาโร่จานเจมด้วยนะ <laughs> ยังตึงเลยครับ <laughs> มา แปดล้านแปดแสนอ่าสองล้านหกก็ถือว่าเห็นได้ชัดนะว่ามันแรงขึ้นนะครับผมมันเพิ่ม damage โบนัสก็แสดงว่าสะท้อนแรงขึ้นนะจากตอนแรกอ่าสองล้านหนึ่งเนาะเก้าล้านตีเก้าล้านหกสะท้อนมาสองล้านเอ่อเอ่อสองล้านสองอันนี้ตีมาแปดล้านแปด สะท้อนเข้าไปสองล้านหกก็ถือว่าแรงขึ้นเยอะนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เห็นกันแล้วนะว่ามันสะท้อนได้แบบ อ่าเพิ่มการสะท้อนของด้วงได้จริงๆนะครับผม ก็อ่าข้อสรุปเนาะจากคลิปที่แล้วที่เราลงไปนะถ้าเกิดเราจะใช้อีโซโกะที่มันเพิ่มอัตราสะท้อนนะผมว่าใช้เป็นน่านฟ้าคุ้มกว่านะครับแล้วมันก็ไม่ต้องเอ่อเปลืองลูกไฟเพื่อใช้ skill ulti เปิดก่อนด้วยนะครับแค่เอามายืนโง่ๆในทีมก็พอนะถึงตัวมันจะตายนะครับมันก็ยังเพิ่มการสะท้อนของทีมอยู่ดีนะเออ อ่าแล้วก็อ่าอีกอย่างหนึ่งเนาะเดี๋ยวพอดีเวลามันเหลือจะลองดูสะท้อนของอ่าไม่ใช่ damage ของอ่า กระดูกหักเออโอเค อันนี้เราจะลองเป็นเกียร์วินนะเป็นกระดูกหักสีทองนะครับ อ่ะโอเคก็จะได้อ่าดูตอนมันไล่เตะนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาราชาหน้าฟ้าออกก่อนเนาะ ไปเราไปลองตีดู เราจะดูรอบที่สองนะที่ติดกระดูกหักสีสีสีทองแล้วก็ ไล่เตะนะอ่ะรอบนี้เตะรอบแรกไปอ่ะตีกระดูกหักไปแล้วนะอ่ะแล้วก็ตีมาหนึ่งล้านสองแสนนะอันนี้คือไม่มีราชาน่านฟ้านะครับแล้วตีไปอีกทีนึง เอาตีผิด เดี๋ยวรอสะท้อนไปก่อน อ่ะหนึ่งล้านสองแสนหนึ่งล้านห้าแสนก็ประมาณนี้นะครับ รออีกรอบแล้วกันนะ เพื่อ หาค่าที่แน่นอนนะครับเพื่อความชัวร์ ไปเตะไป อ่ะหนึ่งล้านสองแสนก็ประมาณนี้ นะรอบนี้ไม่ติดกระดูกหักนะมันก็จะเตะไล่โจมตีเบากว่าเดิมนะ โอเค ประมาณหนึ่งล้านสองแสนถึงหนึ่งล้านห้าแสนนะสำหรับไล่โจมตี ที่มีกระดูกหักสีทองนะครับรอบนี้ลองมาใส่ราชาน่านฟ้าดูนะว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ไป เตะไป โอ้โหไม่ติดกระดูกหัก <laughs> โอเครอบนี้เตะแล้วเอ้ยติดแล้วมาดูนะว่ามันจะเตะเท่าไหร่ ล้านสองเท่าเดิม หรือว่ามันไม่เพิ่มของกระดูกหักสีทองวะ จบแล้วเดี๋ยวลองใหม่อีกทีนึง หรือว่ามันจะเพิ่มแค่อ่ากระดูกหักสีแดง อันนี้ผมก็ไม่เคยลองนะก็ยังไม่ชัวร์นะครับ ไปเตะไป ล้านสองเท่าเดิมเลย ไม่ได้แรงขึ้นเลยอ๋ออีกอย่างหนึ่งเนาะ damage โบนัสน่าจะเป็นบทขยี้นะ เดี๋ยวเรามาตีให้จักรพรรดิเด็กตีแล้วให้ติดบทขยี้ดูนะว่ามันจะแรงขึ้นหรือเปล่า อ่ะเตะธรรมดาไป หกแสน ดูดิถ้าติดบทขยี้ อ่ะ ขอเรือหมดก่อนเวรกรรม ไม่ได้มันจะเทสได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> โอเคตีไปดาไป นะทีนี้ก็มีหลายบัฟเลยทีนี้เอา แต่เป็นโบนัสอีกเอ้ยกระดูกหักอีกเตะธรรมดาไปเท่าไหร่ หนึ่งล้านสามแสน หนึ่งล้านหกแสน อ่ะเดี๋ยวลองดู เทปแบบนี้เลยแล้วกันนะ ดูเรียวเลยอ่ะถอดออก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะ มา หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งล้านหกแสนนะมีทั้งกระดูกหักแล้วก็มีทั้งบทขยี้นะ รอบนี้มาดูกัน เตะไปก่อน ต้องให้ติดบทขยี้ต้องให้ โอเคติดบทขยี้อยู่นะ มา ดูกัน อ่าตัวกาโร่ก็ล้างสถานะสตันได้นะครับ
มาอยู่เปล่า
โอเค
หกสิบ เก้าสิบ
อ่ากัดก่อนด้วยตอนนี้เอาทุกสถานะเลยนะ อ่าโอเคมีทั้งกัดก่อนมีทั้งบทขยี้นะครับมาดูว่ามันเตะแรงขึ้นเปล่า หนึ่งล้านสามแสน หนึ่งล้านสี่แสน ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะ แต่ว่า <laughs> แต่แบบนั้นนี่คือสะท้อนอย่างเดียวเหรอโอ้โห นี่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าตั้งแต่เล่นมาก็เข้าใจแบบนี้มาตลอดนะครับหรือว่าผมอาจจะผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะถ้าเอ่อใครรู้นะก็ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาบอกได้นะแต่ว่าอันนี้ก็คือผม test แบบคนไม่รู้เลยนะครับผมแบบเพียวๆเลยนะครับก็ที่เท่าที่ test มานะก็ทำให้เห็นว่าเออมันพอมันเพิ่มสะท้อนของด้วงได้แบบชัดเจนที่สุดนะพวกกระดูกหักบดขยี้อะไรพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยแบบกระจ่างเท่าไหร่นะครับผมก็ถ้าใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่าจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ